3 2สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์ค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่สุขภาพ
ก็เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงดูแลหุ่นและรูปร่าง แต่ตอนนี้ยังไม่ firm เท่าไหร่นะคะ ก็กำลังอยู่ในช่วง sit up นะคะ ก็ดูแลรูปร่างกันไปก่อน ออกพรรษาแน่นอนนะคะ รับรองว่าหุ่น
ฟิต
ฟิตกว่านี้
ฟิตเปี้ย
นะคะ
วันนี้แฟนๆให้การตอบรับเป็นไงฮะกลับมาจากการมีครอบครัว
แฟนๆให้การตอบรับเป็นยังไงก็
ตื่นเต้น ตื่นเต้นและดีใจ
ดีใจตื่นเต้นกับน้องนะคะ ก็ถามถ่ายมาตลอดเลยว่าเป็นยังไงบ้างเอาน้องมาเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
เราไม่ได้คิดว่าการมีลูกจะเป็นอุปสรรคแต่อย่างใด
เป็นอุปสรรคไหมไม่เป็นอุปสรรคค่ะ ตอนที่ท้องเราก็ยังร้องเพลงอยู่ 8 เดือนเต็มๆสำหรับการท้องน้องนะคะ ก็ไม่เป็นอุปสรรคเลยนะคะ
เราคิดว่าแฟนๆเนี่ยจะแอนตี้ไหมครับแล้วการแต่งตัวแบบเซ็กซี่จะกลับมาอย่างเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแฟน anti ไหมไม่ anti ค่ะนะคะแฟนๆแบบถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะมาร้องเพลงนะคะ ก็บอกว่าเดี๋ยวพอให้นมน้อง เรียบร้อยแล้วหรือว่าพอแล้วก็จะกลับมาร้องเพลงเหมือนเดิมแต่ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วกลับมายืนอยู่กับสองสาวอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ
บอกแค่ช่วงเราไปโพสรูปพอเราโพสรูปกัน3คนนี่ก็คือแบบแฟนคลับนี่แบบตื่นเต้นและฮือฮามากเย้พี่เจนกลับมาแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่พี่เจนกลับมาแล้วพี่เจนกลับมาแล้วอะไร
ล่าสุดคือซิงเกิล
นะโมตัสสะค่ะ
นะโมตัสสะค่ะล่าสุด
ครับจากสังคมก็ได้การตอบรับดีพูดบ้างวันนี้ไม่ได้พูด
นะโมตัสสะให้การตอบรับค่อนข้างดีค่ะนะคะกระแสค่อนข้างดีเลยแล้วก็ช่วงที่เราไปโปรโมทก็จะมีน้องๆขอกันเข้ามาเยอะแล้วก็เต้นท่านะโมตัสสะของเราได้ด้วยค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วมีใครจะตามรายต่อไปไหม
<laughs>
ยังดีกว่า
ยัง
เดี๋ยวช่วยกันเลี้ยงน้องเอมให้โตก่อน
ช่วยกันเลี้ยง
ทิ้งช่วงกันก่อนสองสาวยังหาหนุ่มๆไม่ได้ <laughs> นะคะ
ฝากผลงานเลยครับเชิญครับฝากผลงานเลยครับ
ค่ะ ก็ยังไงพวกเราสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์นะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ ตอนนี้เรามีซิงเกิลใหม่ล่าสุดกันแล้วนะคะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์พวกเราแล้วก็รักพวกเราเหมือนเดิมนะคะนะโมตัสสะ2เวอร์ชันนะคะ รอบนี้มีทั้งเวอร์ชัน dance แล้วก็เวอร์ชันสกาค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวชื่อทีละคนหนึ่งชื่อ
โบซุปเปอร์วาเลนไทน์ค่ะ
นุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์ค่ะ
เจนซุปเปอร์วาเลนไทน์ค่ะ
เข้าห้องเข้าห้องสวัสดีค่ะ